น้องๆที่สนใจเข้าร่วมรายการ Honda Super Idea คิดกระหึ่มโลก เพียงวาดผลงานจินตนาการ พร้อมบอกเล่าแรงบันดาลใจและวิธีทำงานของสิ่งประดิษฐ์ที่น้องๆคิดลงบนกระดาษ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์ต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ จากนั้นส่งผลงานจินตนาการมาที่ รายการ Honda Super Idea คิดกระหึ่มโลก ตู้ปณ12 กรุงเทพ 10326 หมดเขตรับผลงาน 5 สิงหาคม 2559 และผลงานทั้งหมดจะถูกคัดเลือกให้เหลือเพียง 100 ผลงาน ซึ่งน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกจะต้องนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการในรูปแบบของคลิปวิดีโอ จากนั้นคณะกรรมการจะคัดเลือกผลงานที่โดดเด่นที่สุด 70 ผลงาน ที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างสรรค์ไอเดีย ฝึกทักษะการนำเสนอโดยผู้ทรงคุณวุฒิ
หาวิธีตั้งใครตั้งได้ไม่ได้ต่อให้เป็นรูป
และเรียนรู้ศิลปะการประดิษฐ์กับผู้เชี่ยวชาญ
แต่เราสามารถทำให้เป็นแกนไกลได้ แค่เจาะรูหินกันแล้วก็
พร้อมรับทุนสนับสนุนในการสร้างแบบจำลองผลงานจากจินตนาการให้เป็นจริง เพื่อนำเสนอผลงานในรายการ Honda Super Idea คิดกระหึ่มโลก
เพลงเศร้าเพลงเศร้า
รถเมย์พาไปเล่นละคร
ถ้าเกิดเครียดแล้วเกิดพี่อยู่ในที่ทำงาน เกิดใส่รองเท้าเข้าไปพูดเพลงมาพี่ลุกขึ้นมาเต้น
เขาจะว่าเราบ้า
เดี๋ยวคนบ้าจะเครียดได้ไง ถ้ากล้องจับหน้าดู3คนคนไหนน่าจะเป็นคนร้ายลูก
ขวาสุดครับ
คุณลูกจะใช้อะไรไปทำปฏิกิริยากับโซเดียมคลอไรด์ที่ให้มันตกตะกอน
กลัวไหมเนี่ยไฮโดรเจนที่ผลิตได้จากการเอา คาโทดไปแยกระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนเนี่ยออกมาเป็นจะเป็นไฮโดรเจนบอม
คำถามจะคิดยากไหมลูก
อยาก
หรืออยากได้ง่ายหรือยาก
อยาก
เห็นไหมอยากได้ยากแล้ว
ง่ายก็ได้